ตอนนี้เริ่มเทพื้นหน้าเทวรูปปู่องค์ดำแสนแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมญาติธรรมญาติสายญาณบารมีของปู่องค์ดำแสนย่ามณีจันทานะครับที่ร่วมถวายปัจจัยในการเทพื้น ทางนี้นะครับ คือโครงการเราจะเทพื้นแล้วก็จะปูกระเบื้องนะครับซึ่งตอนนี้วันนี้เราเทอยู่ที่สองคิวนะครับ แล้วก็จะเท เสร็จแล้วก็จะปูกระเบื้องนะในวาระต่อไปนะครับก็ขอบอก บุญถึง ญาติธรรมหรือว่าลูกหลานสายยานบารมีปู่นะครับทุก สายยานนะครับหากจะร่วมบุญก็ยินดีนะครับ คือตอนนี้ยังไม่มีกระเบื้องนะครับตอนนี้ได้เฉพาะ การ เทปูนก่อนนะครับ ก็สาธุบุญทุกท่านนะครับที่ร่วมอนุโมทนาบุญถวายปัจจัยมานะครับขอให้ ลูกหลานทุกท่านนะเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านที่ทำนะครับทำธุรกิจใดๆก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ ทั้งทางโลกทางธรรมนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้จะเป็นลานเอาไว้บวงสรวงด้วยนะครับบวงสรวงลูกหลานสายยานที่จะมาเปิดยานบารมีกับปู่นะครับก็จะใช้ลานบริเวณตรงนี้ในการทำพิธีบวงสรวงได้นะครับ ในวาระต่อไปนะครับซึ่ง เร็วๆนี้ก็จะมีบวงสรวงเปิดยานบารมีปู่องค์ดำแสนย่ามณีจันทราณวัดป่าบ้านดอนกลางตอนนี้นะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็ขอบอกบุญไว้ก่อนเลยนะครับท่านที่ มีความศรัทธา ญาณบารมีปู่องค์ดำแสนย่ามณีจันทรานะครับก็ขอบอกวาระบุญไว้เลยนะครับเราจะมีพิธีบวงสรวงเร็วๆนี้นะครับณลานตรงนี้นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสาธุครับ